มันดิจวดจวดแห้งหมดนะ ว้า เอาไปหน่อย เอาครับ พ้อกันกับผมครับ บ่าวอ่ำ พงศธร พันหล้อครับ หลังจากเฮาห่างหายกันไปนานพี่น้อง บ่ได้เห็นกันโดนแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ดูทุกคนนะครับพี่น้อง มื้อนี้พามากินบักม่วงส้มๆ เนี่ยพี่น้อง แดดบ่ายๆ ฮ้อนแฮงครับ จัดส้มๆ จักบาดก่อน ใส่พริกก่อนครับ เฮ็ดแจ่วปลาแดกเด้อพี่น้อง พาให้เบิ่งเฮ็ดแจ่วปลาแดก สูตรไผสูตรมันเด้อครับ นี่ครับ บ่เผ็ดปานใดพี่น้อง มันสิกินได้บ่หลายคันเผ็ดครับ ปลาแดก พริก ปลาแดก ผงชูรส นี่ครับ ปลาแดกยี่ห้อดังครับ นี่ เฮ็ดข้นๆ ตุ้ยเหนียวๆ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยพี่น้อง นี่ น้ำตาลหยอดจักหน่อย สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง อันนี้สูตรของบ่าวอ่ำครับ น้ำปลา โอ้ ปลาแดกเค็มแล้ว ใส่หลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ ขาดบ่ได้พี่น้อง หอมแดงครับ นี่หอมแดง ใส่หอมแดงเข้าไป โจะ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 เลย อึ๊บ นี่พี่น้อง ตุเลีย ตุเลีย เดี๋ยวเฮาเอาบักม่วง ในการคักมัน นี่สับลายนี่โลดพี่น้อง ตอนนี้ไง ซิมเบิ่งซิมแจ่วกัน ตอนนี้ไงกรอบๆ พี่น้อง มันขาดเลียอีหยังนะ โอ้ ว่ามันแซ่บเลย แม่นี่พี่น้อง กินได้การแล้ว เอา คุยจักบาทเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง เด็ดมัน มาครับ แซ่บแล้วครับ มาลุยครับบัดนี้ หอมแดงพี่น้อง ใส่คำใหญ่ ม่วงก็กรอบดีครับ ส้ม ตุยเลย มีแฮงท้องยาวๆ พี่น้อง ใส่เข้าไปแล้ว คักคักคัก ให้เจอ ว้าย เหี่ยซ้ำ พี่น้อง นี่ครับ ยั่วๆ พี่น้อง ยั่วๆ อู้ เหี่ยซ้ำ หอมแดง ม่วงนี่แกงครับ บรรยากาศครับ แดดฮ้อนดีไหม โอ้ เข้าท่าแฮง ตอนนี้ครับ คักคักคัก สับก่อน อุ๊ย สับผิดทาง สับสับ สิหมดหน่วยเลยพี่น้อง ใส่คาวเดียวบ่ เข้าท่าแฮง แดดฮ้อนดีไหม หลังจากที่ห่างหายไปโดนเด้อพี่น้อง มาพ้อกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เนี่ย โอ้ ตอนบักม่วงพี่น้อง เบิ่งตอนบักม่วงนะ เบิ่งตอนบักม่วงนะ คักขนาดเลย ใส่คำเดียวกินแขนเลย ไอ้แจ่วบ่แม่นเฮ็ดหน่อยโพดติพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย ในการ เนี่ย ส้ม เฮ้ย สุดจัด นี่พี่น้อง อากาศแห้งครับ เข้ากันกับบรรยากาศร้อน โอ้ น้ำผสมในบดอื่นลงไปไหม เว้ย ส้มแห้ง นี่ครับ พี่น้องครับ แม่งพี่น้อง บักม่วงนี่ กินเป็นยาด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ย กินหลายมันเกินพี่น้องม่วง มันดิจวดจวดแห้งหมดนะ โอ้ย เอาพี่น้องเอา เอา คลิปนี้ฝากไว้ที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ ผมบ่าวอ้ำ พงศธร พันหล้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ว่าสิเฮ็ดหยังกินนะพี่น้อง วันนี้ขออนุญาตไปจัดมันหมดแต่บากก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวมันสิยาวเลยเถิดไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ยอดพี่น้อง แจ่วเฮ็ดหน่อยโพด หมดแล้ว